เดี๋ยวไปแลกกันอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้ารวมกับสำนักปปชจัดสำนักงานปปชนะจัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ไม่ทนต่อการทุจริตที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันค่ะนี่นะเป็นบรรยากาศกิจกรรมในห้องประชุมนะที่ห้องประชุมกิตติศักดิ์โรงแรมปุระนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าได้เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อให้ความรู้พัฒนาศักยภาพเครือข่ายตามโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ไม่ทนต่อการทุจริตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกลุ่มเป้าหมายคืออาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านสื่อสารมวลชนภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี้แหละเข้ารวมโครงการจำนวน ยี่สิบห้า คนค่ะ
ครับโครงการนี้นะครับนะก็เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักประชาสัมพันธ์เขตหน้ากับ คณะกรรมสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะครับการสนับสนุนประมาณนะครับจากกองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็เพื่อพัฒนาศักยภาพเครือข่ายนะครับของสวททั่วประเทศนะครับในเอาเข้าไปกับของสวทในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนนะครับในการปฏิบัติหน้าที่เป็นกระบอกเสียงในการป้องกันการทุจริตนะครับนะและก็ส่งเสริมเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในกระนักให้มีความเข้าใจเกี่ยวปัญหาเรื่องการทุจริตนั่นเองนะครับกิจกรรมก็มีการบรรยายนะในหัวข้อคนนครศรีธรรมราชไม่ทนต่อการทุจริตการบรรยายหัวข้อพิเศษนะครับบทบาทของกรมประชาสัมพันธ์ในนครศรีธรรมราชนะครับการบรรยายหัวข้อจากวิทยุสู้ความหลากหลายจัดรายการอย่างไรให้โดนใจผู้ฟังกับแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัตินะครับเขียนบททางรายการวิทยุการจัดรายการวิทยุเป็นต้นนะครับอันนี้ของสวทโคนมาได้แต่ว่าท่านเขตนะครับก็ไปเป็นประธานนะครับท่านดรธีรพงษ์เพชรรัตน์นะครับนะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ